สุดนะคะท่านภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะให้ความชัดเจนในประเด็นเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญค่ะโดยบอกว่าจะมีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ได้มาจากชั้นกรรมาธิการนะคะส่วนจะเปิดวันใดก็อยู่ที่กรรมาธิการค่ะว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จเมื่อใดหากเสร็จภายในต้นเดือนธันวาคมก็สามารถเปิดประชุมสมัยวิสามัญได้เลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงก่อนเปิดสมัยประชุมสามัญในวันที่ 12 ธันวาคมค่ะท่านรัฐมนตรีบอกว่าดูไทม์ไลน์คร่าวๆและได้หารือกับคณะกรรมาธิการแล้วว่าการโหวตวาระ 3 ต้องแล้วเสร็จก่อนช่วงปีใหม่หมายความว่าหากเปิดสมัยประชุมวิสามัญช่วงวันที่ 9 ถึง 11 ธันวาคมก็ยังสามารถลงมติวาระ 3 ก่อนช่วงปีใหม่ได้อยู่นะคะแล้วก็ท่านนายกอนุทินก็ได้ยืนยันว่าพร้อมเปิดประชุมสมัยวิสามัญให้และเมื่อผ่านวาระ 3 ไปแล้วในช่วงต้นปีหน้านะคะจะส่งเรื่องกลับมาที่ครม.แล้วหลังจากนั้นอีก 2-3 วันก็จะประชุมครม.นะคะเพราะว่าครม.จะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจในการทำประชามติค่ะแล้วก็จะส่งเรื่องไปที่กกต.อย่างช้าที่สุดไม่เกินกลางเดือนมกราคมค่ะโดยกกต.เนี่ยจะขอเวลาเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการประชามตินะคะ75 วันดังนั้นเมื่อมองย้อนนะคะจากวันที่ 29 มีนาคม 69 ที่น่าจะเป็นวันเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องตรงกับวันที่ 15 มกราคมนะคะที่ทางกกต.จะได้เตรียมความพร้อมค่ะดังนั้นครม.จำเป็นต้องมีมติภายในวันดังกล่าวเพื่อส่งให้กับกกต.ทราบค่ะ
ครับการเลือกตั้งชัดเจนถ้ามีการยุบสภาตามที่นายกประกาศไว้ในวันแถลงนโยบายคือ31 มกราคมก็จะเลือกตั้ง 29 มีนา